ครับวันนี้เรามาดูการแก้ปัญหา ไดโว่ปั๊มน้ำไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวลองลองทดสอบ ดูก่อนนะครับว่ามันไม่ทำงานจริงหรือเปล่าอ่ะเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะยก สวิตช์เซนเซอร์ตัวนี้นะครับ โอเคครับไม่ทำงานครับเสียเดี๋ยว มาดูวิธีแก้ไขเลยนะครับว่าจะแก้ไขกันยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเตะกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูการเตะเลยนะครับ ครับถ้าเกิดมันแน่นมากไขไม่ออกนะครับแนะนำว่าให้ใช้น้ำมัน พ่นก่อนนะครับน้ำมันกำจัดสนิมนะครับ ยี่ห้อไม่บอกนะครับ นี่ครับ พ่นไปเลยครับ นี่ นะครับแล้วก็ ละไว้สักกำนะครับสักครู่รอให้ น้ำมันมันทำปฏิกิริยาสักสักหน่อยนะครับ แล้วค่อยมาถอด นะครับ ครับ รื้อน็อตไขน็อตออกมาเลยนะครับน็อตยาวๆนะครับตัวยาว เราจะรื้อฝาบนมันออกนะครับ แล้วเรามาดูว่ามันเป็นเพราะอะไร เปิดออกมาเลย ครับเตะออกมาแล้วนะครับหรือออกมาแล้วก่อนอื่นเรามาดูมอเตอร์ก่อนนะครับว่ามันมันมันติดไหม ตัวมอเตอร์นะครับตัวแกนนะ
ติด ไม่ติด
มอเตอร์ยังไม่ติดนะครับมอเตอร์ยังดีอยู่นะครับตัวมอเตอร์ยังดีอยู่ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับว่ามันเป็นที่อะไร
ไฟตรงนี้
เดี๋ยวเราจะมาถอดอุปกรณ์วัดกันเลยนะครับ ก่อนที่จะถอดนะครับให้เราทำการหมายหมายสายไว้ก่อนนะครับ อย่างคู่นี้ นะครับหนึ่งขีด คู่นี้หนึ่งขีดนะครับ ต้องจำดีๆนะครับเดี๋ยวเกิดใส่แล้วใส่ผิดมันจะมีปัญหานะไอ้คู่ไอ้สามเส้นนี้ สองขีดนะครับ ไอ้นี่ก็สามขีด นะครับสามขีด นะครับ ต้องหมายดีๆนะถ้าหมายไม่ดี เดือดร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะดูคู่นี้ก่อนนะครับคู่นี้คือ คู่ที่วิ่งมาจากปลั๊ก นี่ครับจากปลั๊กของมันนะครับ ว่ามันขาดไหมเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ครับเราตั้งมิเตอร์ที่ buzzer นะครับ ที่ตัวนี้นะตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาสาย ที่การถ้ามันร้องก็แปลว่ามิเตอร์เราดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสายปลั๊ก ไฟเข้าก่อนนะครับ ว่ามันขาดหรือเปล่าเนาะ แล้วเราก็มาถอด สีนี้ สีนี้มันจะวิ่งเข้ามาไอ้นี่คู่นี้มันเป็นปลายปลั๊กเนาะ เราเอา คู่นี้ออก แล้วเรามาดัก วัดว่ามันขาดหรือเปล่าเนาะ เอาสีอะไรก็ได้ครับ จับไปที่ สายนี้ หนึ่งข้างแล้วก็เอาเข็มมิเตอร์มาจิ้ม ที่ที่ที่ปลั๊กนะครับ ถ้ามันมีเสียงร้องก็แปลว่ามันดี นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวมาดูเส้นนี้ก่อนนะครับ อันนี้มีเสียงร้องนะครับ แปลว่าสีฟ้ากับ ขานี้มันดีนะครับ มันมีเสียงร้องนะ แล้วเรามาดูอีกอีกเส้นหนึ่ง เส้นนี้นะครับ ขานี้ ขานี้มันไม่มีเสียงร้องก็แปลว่า เส้นนี้มันขาดนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าสาย ตั้งแต่ปลั๊กมาถึงเครื่องมันขาดตรงไหนนะครับ อาจจะขาดที่ตรงปลั๊กนี้ก็ได้นะครับ ให้ดีก็ตัดปลั๊กขว้างแล้วก็ซื้อปลั๊กตัวนี้มาใส่ใหม่แค่นั้นจบนะครับ โอเคครับ ครับจาก ผลจากการหาข้อสรุปนะครับ ก็คือสายไฟ สายไฟนะครับ มันขาดช่วงช่วงนี้นะครับ มาถึง คือมันจะอยู่ตรงหัวเครื่องนะครับ มันเป็นจุดที่ว่า ต้องบิดต้องงออยู่เรื่อยๆนะครับ สายไฟมันขาดข้างในนะครับ สายไฟมันขาดข้างใน เพราะฉะนั้น ไอ้ปลั๊กนี้รู้สึกว่ามันเป็นปลั๊กสำเร็จรูปซะด้วย เพราะฉะนั้นเราคงจะได้ไป หาซื้อปลั๊ก ของมันโดยตรงนะครับ ไม่สามารถดัดแปลงได้นะครับ ถ้าดัดแปลงรู้สึกว่ามันจะอันตรายนะครับ ถ้าเกิดน้ำรั่วน้ำเข้าเครื่องดีไม่ดีคนใช้เป็นอันตรายนะครับ แนะนำว่าให้ไปซื้อ ที่ บริษัทหรือว่าอะไรที่มันขายเป็นของรุ่นมันรุ่นของมันจะดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็หาสาเหตุเจอแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการซื้ออะไหล่มาใส่นะครับ การประกอบก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ หรืออย่างไหนก็ใส่แบบนั้นนะครับ ข้อควรระวังก็คือ เมื่อประกอบแล้วควรจะ ดูเรื่องซีลอะไรให้ดีนะครับ อย่าให้น้ำเข้านะครับ เพราะของอยู่ในน้ำมอเตอร์มันอยู่ในน้ำนะครับ อันตรายนะครับ ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ครับก่อนจากนะครับ เดี๋ยวผมจะหา เดี๋ยวผมจะแก้โดยวิธีของผมนะครับ พอดีนะครับ สายนี้เราเห็นสายนี้ไหมครับ สายนี้เป็นสายสายกาวนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะใช้สายกาวนะครับ เป็นแทนสายที่มันขาดไปนะครับ สายที่มันขาดไปนะครับ ครับ ถ้าเกิด ใครไม่ชำนาญเรื่องไฟฟ้าผมไม่แนะนำนะครับ ให้ไปซื้อ ตัวนี้ใหม่เลยดีกว่านะครับ แต่ผมก็ไม่ใช่เซียนช่างไฟนะครับ แต่ผมก็จะ แก้ไขของผมนะนะครับ คิดว่ามันคงน่าจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ครับ หลังจากที่เมื่อกี้ วัดปลั๊ก แล้วปรากฏว่าปลั๊กมันดีนะครับ แต่ผมก็ได้ตัดไปแล้ว คือว่ามันจำเป็นต้องตัดนะครับ ไม่ตัดมันก็ วัดไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ได้ซื้อปลั๊กมาเตรียมใส่ใหม่แล้วนะครับ เมื่อกี้สายสายสีน้ำตาลเนาะมันขาดนะครับ สายสีน้ำตาลมันขาด ตอนนี้ผมเลยเอา สายสีเขียว ซึ่งเป็นสายเดิมมันเป็นสายกาว ผมก็เลยเอามาใช้งานให้เป็นสายไฟแทนนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไปในปลั๊กเลยนะครับ <coughs> ครับ ตอนนี้ผมได้ต่อปลั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มามันเป็นปลั๊กสามขาเนาะ ขาหนึ่งอาจจะเป็นเขาเรียกอะไร ลายนิวตันแล้วก็กาวนะครับ ตอนนี้ ลายเรามีแล้ว นิวตันเรามีแล้ว แต่กาวตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ไฟบ้านทั่วไปสมัยพูดถึงสมัยเก่าสมัยก่อนนะครับ มันจะไม่มีไม่มีกาวตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่าบ้านบางบ้านเนี่ยจะมีแค่ ลายกับกาว ลายกับนิวตันแค่นั้นเองนะครับ แต่สายกาวจริงๆจะไม่มี ถ้าเป็นบ้านยุคใหม่นี่เขาจะมี มีมีกาวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ในเมื่อเราไม่มีกาวให้กับเครื่องวิธีแก้ก็คือ ให้เราฝากสายกาวนะครับ ลงไปที่ตัวเครื่อง นะครับ สักหนึ่งเส้น นะครับ ตรงไหนก็ได้ครับ จุดไหนก็ได้ที่มันเป็นโลหะนะครับ ครับให้เราต่อสายกาวสักหนึ่งเส้นนะครับ ตรงไหนก็ได้ครับ แต่ตัวนี้ผมจะต่อไว้ตรงนี้ นะครับ ต่อเพื่ออะไร ต่อเพื่อ เอ่อวันดีคืนดีเราใช้ไปแล้วก็ปั๊มมันเกิด รั่วขึ้นมานะครับ ไฟที่มันรั่วเนี่ยมันจะไม่ มาวิ่งมาหาผู้ใช้ มันจะวิ่งไปลงดินลงกาวไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้ดีเราต้องเซฟตัวเก่าก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาตอกกาวกันเลยนะครับ นี่ครับสายกาว ถ้าไฟมันรั่วมันจะมาลงตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยครับ เสียบปลั๊กแล้วมาแล้วไฟมาแล้วเหลือเราเหลือแค่ยกสวิตช์ตัวนี้นะครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ ขึ้นแล้วน้ำพุครับโอเคครับแค่นี้ถือว่า สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ